เรื่องเจ้าพ่อเสือ ประเทศไทยมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากมาย มีทั้งของคนไทยเองและของคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นวัดยวน วัดแขก หรือศาลเจ้าต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่กลมกลืนกับคนไทยและสังคมไทยหมดแล้วทั้งสิ้น เพราะประเทศไทยไม่แบ่งเรื่องลัทธิความเชื่อของผู้คน ทุกคนมีเสรีภาพในการที่จะเชื่อและนับถือในสิ่งสักการะที่เป็นของตัวเอง ในประเทศไทยมีศาลเจ้าพ่อเสือหลายที่ แต่ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงมากที่สุด ก็คงจะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือที่อยู่ตรงถนนริมตะนาว ใกล้ๆกับเสาชิงช้า เขตพระนคร ศาลเจ้าแห่งนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมานานกว่า100 ปีแล้ว สร้างตามรูปแบบของศาลเจ้าที่นิยมกันทางภาคใต้ของประเทศจีน โดยได้อัญเชิญองค์ตัวเหลาเอี้ยหรือเจ้าพ่อเสือมาจากเมืองจีนด้วย ตัวเหลาเอี้ยก็คือเง็กเซียนฮ่องเต้ ถือเป็นจักรพรรดิของเทพทั้งปวง เป็นผู้มีอานุภาพบารมีมาก ซึ่งมีศาลใหญ่อยู่ที่มณฑลซัวเถาประเทศจีน สร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์เหมิง มีอายุกว่าพันปีแล้ว แต่เดิมนั้นศาลเจ้าพ่อเสือไม่ได้อยู่ตรงนี้ ตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ช่วงที่มีคนจีนอพยพเข้ามาอยู่กันใหม่ๆ ก็คิดกันว่าควรจะมีศาลเจ้าสักแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ จึงร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมเงินกันสร้างศาลเจ้าพ่อเสือขึ้นมาที่บริเวณหัวถนนแห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนั้นก็คือแถวแถวแพร่งสรรพศาสตร์ในปัจจุบัน ต่อมาเมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้น มีคนมากขึ้น โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่นิยมใช้รถม้ากัน ก็จำเป็นต้องมีถนนหนทางเพิ่มขึ้น เพื่อความสะดวกในการสัญจรไปมา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ก็ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพัฒนาบ้านเมืองให้ทันสมัยอยู่ก่อนแล้ว จึงโปรดเกล้าให้สร้างถนนสายหลักขึ้น3สายในพระนคร โดยตั้งชื่ออย่างคล้องจองกันว่าเจริญกรุง บำรุงเมือง และเฟื่องนคร หลังจากส่องกล้องทำแผนที่ในการสร้างถนนเป็นอย่างดีแล้ว ก็มาติดปัญหาที่ถนนบำรุงเมือง เพราะต้องตัดผ่านศาลเจ้าพ่อเสือ ซึ่งหมายถึงต้องรื้อศาลเจ้าออกไปเลย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทราบดีว่าหากต้องรื้อถอนศาลเจ้า คงต้องกระทบกระเทือนจิตใจของชาวจีนที่เคารพศรัทธาเจ้าพ่อเสือ จึงมีพระราชดำริว่าจะหาที่สร้างศาลทดแทนให้ใหม่ ซึ่งก็คือที่ตั้งอยู่ในปัจจุบัน โดยเงินส่วนใหญ่ที่ใช้ในการก่อสร้าง ก็เป็นเงินที่ได้รับพระราชทานมาจากเงินท้องพระคลัง กับอีกส่วนหนึ่งเป็นเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา แต่ถึงจะย้ายมาอยู่สถานที่แห่งใหม่ศาลเจ้าพ่อเสือก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมยังเป็นที่พึ่งทางใจของชาวจีนพลัดถิ่นได้เป็นอย่างดีใครตกทุกข์ได้ยากหรือทำมาค้าขายฝืดเคืองได้มาไหว้สักการะตัวเหล่าเอี้ยก็จะพ้นทุกข์การค้าการขายก็จะดีขึ้นอย่างที่ต้องการนอกจากทำให้คนพ้นทุกข์แล้วชาวจีนยังเชื่อกันว่าฤทธิเดชของเสือสามารถปกป้องคุ้มภัยได้หากสถานที่ใดตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่งหรือเป็นสถานที่มีวิญญาณชั่วร้ายก็จะมีกระจกแปดเหลี่ยมที่มีรูปเสือคาบดาบติดเอาไว้เพื่อสลายพลังอาถรรพ์และป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้มารบกวนเรื่องของการปกป้องภัยอันตรายที่ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้มีปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยๆ เมื่อครั้งตอนเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันครั้งใหญ่ที่บริเวณสามแพร่งระหว่างนักเลงเจ้าถิ่นกับพวกอันธพาลชาวจีนซึ่งก็มีบาดเจ็บล้มตายกันทั้งสองฝ่ายในเหตุการณ์นั้นมีอันธพาลจีน 4-5 คนถูกไล่ตีวิ่งหนีมาทางศาลเจ้าพ่อเสือพวกนักเลงเจ้าถิ่นที่วิ่งตามมาก็เห็นอยู่ว่าคนพวกนั้นวิ่งหนีเข้าไปในศาลเจ้าแต่พอตามเข้าไปก็ไม่เห็นหาดูทุกซอกทุกมุมก็ไม่เจอเดินหาจนทั่วบริเวณศาลเจ้าก็ไม่มีเล่นเอาพวกนักเลงเจ้าถิ่นงงเป็นไก่ตาแตกพากันเดินกลับอย่างผิดหวังปาฏิหาริย์อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อคราวที่มีไฟไหม้ในบริเวณนั้น เนื่องจากถนนตะนาวเป็นถนนแคบๆที่แยกมาจากถนนราชดำเนิน มีบ้านเรือนและตึกแถวค่อนข้างแออัดเมื่อเกิดไฟไหม้จึงเป็นเรื่องยากที่จะดับได้วันนั้นไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วเปลวไฟลามมาจนเกือบจะถึงศาลเจ้าอยู่แล้วหน่วยดับเพลิงก็ยังคุมเพลิงไม่อยู่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็คิดว่าศาลเจ้าพ่อเสือคงจะต้องถูกไฟเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านเสียแน่แล้วในคราวนี้แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นนั่นคือมีเม็ดฝนโปรยลงมาจากท้องฟ้าและตกหนักขึ้นเรื่อยๆฝนตกหนักจนสามารถดับไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ให้ดับสนิทลงได้ก่อนที่จะมาถึงศาลเจ้าเพียงไม่กี่หลังคาเรือน อีกเหตุการณ์หนึ่งที่มีคนกล่าวขานกันมากถึงอภินิหารของเจ้าพ่อเสือก็คือเมื่อตอนที่เกิดสงครามมหาเอเชียบูรพาตอนนั้นสงครามใกล้จะยุติแล้วเป็นช่วงที่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรโหมหนักเพื่อที่จะเผด็จศึกให้ได้กรุงเทพก็เป็นเป้าโจมตีด้วยเหมือนกันมีระเบิดลงทุกคืนกลางดึกคืนนั้นเสียงเครื่องบินดังกระหึ่มบนท้องฟ้าพร้อมกับเสียงหวอที่เตือนให้ผู้คนหาที่หลบภัยเสียงระเบิดดังขึ้นตามจุดต่างๆเริ่มตั้งแต่บางขุนพรหมเรื่อยมาจนถึงบางลำพู ซึ่งดูตามเส้นทางแล้วต้องผ่านมาทางศาลเจ้าพ่อเสืออย่างแน่นอนเสียงเครื่องบินใกล้เข้ามาผู้คนต่างหาที่หลบภัยที่เตรียมกันเอาไว้บางคนไม่มีก็พากันเข้าไปหลบอยู่ในศาลเจ้าคิดว่าถ้าจะตายก็ขอตายอยู่กับเจ้าพ่อเสือนี่แหละ เสียงระเบิดดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆอีกไม่กี่ลูกก็คงจะถึงศาลเจ้าแล้วก็เป็นจริงตามนั้นระเบิดลูกหนึ่งตกลงมาหน้าศาลเจ้าซึ่งถ้ามันระเบิดก็คงจะพินาศแหลกลานกันไปทั้งหมดทั้งศาลเจ้าและคนที่อยู่ในนั้นแต่ก็เกิดเหตุปาฏิหาริย์ระเบิดลูกนั้นด้านไม่ทำงานเหมือนกับเป็นลูกเหล็กธรรมดาที่ตกลงมาแค่ทำให้ถนนพังเพราะแรงกระแทกในขณะที่ระเบิดลูกก่อนหน้านั้นหรือหลังจากนั้นทำงานได้ผลทุกลูกนั่นคืออีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ศาลเจ้าพ่อเสือเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนอย่างกว้างขวาง นอกจากจะให้โชคและคุ้มภัยแล้วเจ้าพ่อเสือยังเป็นที่พึ่งของคนที่มีบุตรยากสามีภรรยาคู่ไหนอยู่กินกันมานานแล้วไม่มีลูกก็มักจะมาไหว้ขอลูกกับเจ้าพ่อซึ่งส่วนมากก็ได้ผลมีบุตรธิดาตามที่ขอเอาไว้เพื่อนผมคนหนึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกเจ้าพ่อเสือเพราะเกิดจากการที่เตี่ยไปขอกับเจ้าพ่อเพื่อนเล่าให้ฟังว่าเตี่ยกับแม่แต่งงานอยู่กินกันมาหลายปีก็ยังไม่มีลูกจนทำใจแล้วว่าชาตินี้คงจะไม่มีลูกเอาไว้สืบสกุลอย่างแน่นอน กระทั่งมีคนแนะนำให้ไปบนขอลูกกับเจ้าพ่อเสือบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากเตี่ยก็ทำตามคำแนะนำแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเพราะไม่นานไอ้ตีเพื่อนผมคนนี้ก็ได้มาเกิดตามที่เตี่ยไปขอเอาไว้เกิดปีขานเสียด้วยตีเป็นคนดวงแข็งมากเคยรอดตายอย่างปาฏิหาริย์มาแล้วหลายครั้งซึ่งบางครั้งก็หาคำอธิบายไม่ได้เหมือนกัน ครั้งหนึ่งเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองเหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นใช้กำลังเข้าล้อมปราบผู้ชุมนุมที่ต่อต้านรัฐบาลซึ่งตีเพื่อนผมคนนี้ก็อยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยเหมือนกันคืนนั้นเหตุการณ์วิกฤตมากมีทั้งคนบาดเจ็บล้มตายและสูญหาย ตีเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมีการปะทะกันอยู่แถวแถวสี่แยกคอกวัวผู้ชุมนุมถึงบางคนจะมีอาวุธแต่ก็ไม่มีทางที่จะสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ในสถานการณ์คับขันต่างก็วิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนละทิศคนละทางตีวิ่งหนีตามคนอื่นๆเข้าไปทางถนนตะนาวในขณะที่วิ่งผ่านศาลเจ้าพ่อเสือก็รู้สึกเหมือนมีมือใครสักคนมากระชากตัวอย่างแรงจนหงายหลังล้มลงไปนั่งอยู่กับพื้นตรงถังขยะข้างทางมองเห็นพวกที่วิ่งไปข้างหน้าแตกกระเจิงเหมือนถูกดักเอาไว้แล้วหันไปมองข้างหลังก็เห็นทหารถือปืนเดินมาตามเต็มถนน คิดว่าคืนนี้คงจะไม่รอดแล้ว อาจจะถูกจับตัวหรือถูกยิงทิ้งก็เป็นไปได้ทั้งนั้น จึงนั่งอยู่เฉยๆ แต่ทหารเหล่านั้นก็เดินผ่านไป คนแล้วคนเล่าไม่มีใครหันมามอง เหมือนกับไม่มีเขาอยู่ตรงนั้น ทั้งที่อยู่ห่างกันไม่ถึง2 เมตร และบริเวณนั้นก็มีแสงสว่างจากหลอดไฟบนเสาไฟฟ้าที่พอจะมองเห็นได้ ตีนั่งอยู่อย่างนั้นจนพวกทหารเดินผ่านไปแล้วก็ลุกขึ้น ยกมือไหว้เจ้าพ่อเสือ เดินออกมาจากที่ตรงนั้นแล้วกลับบ้านทันที ศาลเจ้าพ่อเสือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใจกลางเมือง ไปมาสะดวกและอยู่ใกล้กับวัดสำคัญอีกหลายวัด ไหว้ขอพรเจ้าพ่อเสือเสร็จแล้ว เดินไหว้พระได้อีกทั้งวัน ถ้าใครเป็นสายไหว้พระทำบุญ ไปวันเดียวคุ้มเลย